ชมครับน้ำปลานะครับถือเป็นเครื่องปรุงรสชาตินะครับคู่ครัวอาเซียนแทบจะทุกประเทศ และที่จังหวัดตราดนะครับก็มีโรงงานน้ำปลาที่ผลิตด้วยน้ำปลาแท้ ทั้งยังมียอดส่งออกในประเทศกัมพูชาสูงถึง80%สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศปีละหลายล้านบาทครับ
เครื่องจักรที่กำลังเดินเครื่องภายในห้องบรรจุน้ำปลาเป็นขั้นตอนเกือบสุดท้ายในการผลิตน้ำปลาคุณภาพกระจายไปสู่ผู้บริโภคที่ชื่นชอบในรสชาติและกลิ่นน้ำปลาพื้นบ้านที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว วิบูลย์และทศพลเครือลอยเป็นทายาทที่สืบทอดธุรกิจน้ำปลาตาสามกระต่ายน้ำปลาแท้จากชาวประมงเกาะกูด ด้วยความพิถีพิถันในทุกขั้นตอนการผลิตตลอดจนแนวคิดการต่อยอดธุรกิจ SME ให้เป็นที่รู้จักมากขึ้น จากเดิมที่ขายเพียงตลาดในประเทศผ่านยี่ปัวสาปัวร้านขายของฝาก ปัจจุบันมีตลาดที่กัมพูชาและเวียดนามด้วย
นี่เรามันอยู่เป็นจังหวัดชายแดน ซึ่ง ลูกน้องผมก็ไปขายในริมแดนของประเทศกัมพูชาซึ่งบ้านหันเล็กอะไรเงี้ย ไปขายเล่ ก็เป็นเวลา 2-3 ปี พออยู่ๆก็มีคนกัมพูชาโทรมาเขาบอกเขาต้องการซื้อน้ำปลาตากระต่าย ซื้อตากระต่าย ผมมาวิเคราะห์ว่า คือวันโทรมาหลายรายโทรมากันทุกวันก็วิเคราะห์ว่าใช่แล้ว ใช่แล้ว น้ำปลาเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนประเทศเพื่อนบ้าน ก็ตอบรับเข้าไปราคาก็ว่ากันไป ทีนี้มันก็มาติดปัญหาเรื่องการตลาดแค่นั้นเอง ก็มันก็พอไปได้ ซึ่งก็เป็นที่ยอมรับของชาวกัมพูชา ทุกวันนี้ก็ ยอดขายแล้วก็ ที่ว่าไม่น้อยหน้าโรงอื่นในจังหวัดตราดทั้งหมด อาจจะที่หนึ่งด้วยซ้ำไป ถ้าจะพูดอย่างนั้นนะฮะ
น้ำปลาแท้ตาสามกระต่ายโอท็อป5ดาวของจังหวัดตราดถือเป็นที่นิยมของลูกค้าเพื่อนบ้านอาเซียน มียอดส่งออกไปยังประเทศกัมพูชาราว 100,000 ขวดต่อเดือนคิดเป็น80%ของน้ำปลาที่ผลิตออกสู่ตลาด ส่วนใหญ่เน้นตลาดในเขตจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ส่งผ่านชายแดนจังหวัดตราดจันทบุรีและสระแก้ว
ตัวน้ำปลาเองครับมันเป็นเครื่องปรุงรสที่มากับวัฒนธรรมอาเซียนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มลูกค้าหลักเราก็คืออยู่ตามในอาเซียนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ขยายฐานลูกค้าได้แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือสร้างความน่าสนใจทั้ง ให้ลูกค้าภายในประเทศที่เรายังมีน้อยอยู่เนี่ยก็กลับมาสนใจได้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับกัมพูชาเป็นหลักเลยแล้วก็มีไปทางเวียดนามบ้างผ่านทางตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ด่านที่ส่งออกเป็นหลักก็คือด่านทาง บ้านหาดเล็กจังหวัดตราดเนาะเพราะว่าโรงงานเราอยู่ที่ตราดเป็นจังหวัดค้าชายแดนอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ อีกด่านหนึ่งก็คือทางอรัญญประเทศที่สระแก้วแล้วก็ด่านบ้านแหลมจันทบุรีส่งออกกัมพูชาเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณนะครับ50 ตันอย่างเงี้ยครับคืออย่างเรื่องส่งออกเนี่ยครับหนึ่งคือเรื่องคุณภาพอยู่แล้วครับว่าคุณภาพรสชาติเนี่ยเราต้องเหมือนเดิมเนาะไม่ลดสเปคไม่ลดเกรดลงอย่างเงี้ยครับสองก็คือว่ารักษาการบริการตัวแทนลูกค้าสั่งของมาเนี่ยเราพยายามส่งของให้เขาได้เร็วที่สุดเพื่อ หนึ่งคือรักษาฐานลูกค้าไว้สองคือกันไม่ให้คู่แข่งที่เขาพร้อมเข้ามาแข่งกับเราเนี่ยเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
น้ำปลาแท้ตาสามกระต่ายไม่ได้เป็นเพียงเครื่องปรุงรสชาติที่ให้ความเค็ม แต่ยังเป็นเครื่องหมายแสดงความสำเร็จได้ว่า ธุรกิจ SME จากสินค้าพื้นถิ่นที่มีกำลังการผลิตไม่มาก ก็กลายเป็นสินค้าส่งออกอาเซียน สร้างรายได้เข้าประเทศได้ เพียงแค่การปรับตัวและรักษาคุณภาพมาตรฐานให้ครองใจผู้บริโภค ทีมข่าว NBT ภาคกลาง รายงาน